เป๊กได้เล่น Surfskate มาแล้วประมาณสองเดือน และก็ได้เปลี่ยน Surfskate มาแล้วสองตัว เขาจะสอนว่าให้เราจำความรู้สึกนี้ไว้ นี่แหละคือวิธีการเล่นเซิร์ฟที่ถูกต้อง ทำไมอ่ะ มีครูสอนแล้วก็ยังไถไม่ได้ ทำไมคนอื่นก็ทำได้ หรือว่าเป็นที่ ดูดิท้องฟ้าอย่างสวยเลยอะวันนี้เราจะมาไถสเก็ตกันค่ะ สวัสดีค่ะ เฌอเป๊กค่ะ สีข้างหน้าสองตัว เดี๋ยวจะมาพูดเรื่อง Surfskate นะคะ เป๊กได้เล่น Surfskate มาแล้วประมาณสองเดือน และก็ได้เปลี่ยน Surfskate มาแล้วสองตัว ทำไมถึงเปลี่ยน Surfskate เพราะว่าตัวแรก คือเพนนีแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคาร์เวอร์ เดี๋ยวขอเล่าก่อนว่าช่วงที่มันเป็นกระแสมากๆอ่ะ เราก็อยากคิดตามกระแสบ้าง เราก็อยากเล่น Surfskate แต่เรายังไม่อยากซื้อ กลัวคิดแค่ว่าเราไม่ได้ชอบมันจริงๆ ซื้อมาแล้วก็สิ้นเปลือง ก็เลยเลือกที่จะไปเช่า สามชั่วโมงสองร้อยบาท แล้วเราก็ดูแล้วว่าทำไมเราไถไม่ได้สักที ไถไถไถจนท้อเล่นจนสามชั่วโมง แล้วเราก็ มองคนอื่นว่าทำไมเขามีครูแล้วเขาไถได้ วันที่สองเราก็เลยจัดเลย จ้างครูเลย หนึ่งชั่วโมงห้าร้อยบาท แพงมาก ถ้าเทียบว่าเป็นหุ้นนะ ถือว่าเป็นหุ้นที่จุดพีคสุดเลยก็ว่าได้แบบเป็นจุดแดงด้านบนเลย อืม ชั่วโมงหนึ่งห้าร้อยบาท เราก็เช่าอีก Surfskate อีกสามชั่วโมงอีกสองร้อยบาท กลายเป็นวันนั้นวันที่สองเป็นเจ็ดร้อยบาท บวกกับวันแรกอีกสองร้อยบาท เป็นเก้าร้อยบาท แค่สองวันหมดไปแล้วเก้าร้อยบาทกับการเรียนรู้นี่แหละเขาเรียกว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด
Where you at? Where you at? Oh, you got plans. Don't say that. Shut your I'm sipping wine.
เนี่ยไปก็มาเล่น Surfskate แดดร้อนๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ เออ วันที่สองเราเรียน Surfskate กับคุณครู เราก็ยังคงไถไม่ได้ แต่มันรู้สึกได้ว่าครูจะสอนให้เราทรงตัว มันรู้ทฤษฎีว่า เวลาทรงตัวแล้ว เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันจะให้ความรู้สึกแบบวาบ วาบ วาบ เขาเรียกว่าสรีระการโค้งตัวจะเป็นแบบนี้ เขาจะสอนว่าให้เราจำความรู้สึกนี้ไว้ นี่แหละคือวิธีการเล่นเซิร์ฟที่ถูกต้อง
Just shake smooth like a newborn. We should be dancing, romancing in the east wing and the west wing
ถ้าเล่นรอบหน้า เนี่ยแหละมันทำให้เรารู้ทฤษฎี แล้ววิธีการยืนวิธีการไถที่เราไปดูตามอินเทอร์เน็ต เขาสอนไม่ผิด แต่เราจำมาแบบผิดๆ คิดซะว่า ค่าซื้อวิชาห้าร้อยบาทก็ถือว่าคุ้มในหนึ่งชั่วโมง แล้ววันที่สองที่จะบอกว่าครูสอนก็ยังไถไม่ได้ มันทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมอ่ะ มีครูสอนแล้วก็ยังไถไม่ได้ ทำไมคนอื่นก็ทำได้ หรือว่าเป็นที่ Surfskate เพราะเราเช่า แต่คนที่เขาเรียนอ่ะ ที่เรามองเห็นนะว่าเขาแบบเป็นเลยอ่ะ เขาไม่ได้เช่า Surfskate เราก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นที่ Surfskate อีกวันหนึ่งคือไปซื้อเลย ซื้อเพนนี ตอนนั้นราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน แพงมาก แต่ได้มาในราคา เก้าพันเจ็ดร้อย ถือว่าโอเคอยู่พอรับได้ แต่ถามว่าแพงไหม แพงมากในราคาช่วงนั้น แต่ก็แบบยอมซื้ออะไม่อยากรอ คิดไว้แบบนี้ว่าซื้อก่อนแล้วก็ได้เล่นก่อน ได้เรียนรู้ก่อน ได้ทดลองก่อน เพนนีคือ Surfskate ที่สำหรับเริ่มต้นแบบเป็กเลยสำหรับคนที่ไถไม่ได้ ไม่ต้องใช้พลังในการไถสูง ซึ่งเพนนีอ่ะคือลื่น ไถง่าย แป๊บเดียวไปฟึบ ตอบโจทย์ผู้หญิงเริ่มเล่นแบบเป็กมากๆ รู้สึกมีกำลังใจในการเล่น Surfskate อะรู้สึกว่าไถแล้วไป มีกำลังใจในการเล่น สีน่ารัก สีชมพู สวยมุ้งมิ้ง ถือแล้วแบบ อยากไปเล่นเลยอะถ่ายรูปก็สวย แต่จุด peak ในการเปลี่ยน Surfskate เพนนีก็คือ พอวันหนึ่งอะเราเล่นเก่งขึ้นอะเลเวลมัน up อะ คือเราไม่ได้อยากแค่ไถไถแบบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา snap อะเราแบบไม่ได้อยากแค่นี้ไง เราเริ่มอยากขึ้น ramp พอเราไปขึ้น ramp เราเอาเพนนีไปขึ้น ramp ramp ที่มันเป็นโค้งอย่างเงี้ย เพนนีเล่นได้ สบาย แต่พอมันเป็นโค้ง ramp ที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นคลื่นอะที่เราต้องไปแบบเป็นคลื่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 น เพนนีทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเพนนีทำไม่ได้ การทรงตัวของเราอะทำไม่ได้ เพราะว่าเพนนีมันลื่นมาก ล้อ truck ของมันอะมันจะโยกโยกโยกตลอดเวลา มันทำให้เราเวลาลงลง แล้วมัน ออกไปเลย คือลองให้ผู้ชายเล่นเขาเล่นได้ แต่เขาก็ต้องแบบเกร็งขาเกร็งขาแบบมีสันมีเกร็งเลย เขาบอกว่าเพนนีมันเล่นยากถ้าในการขึ้น ramp ยังไงอะ level up อะ ซื้อใหม่ ขายเพนนีทิ้ง เราคิดว่าคนเรามันต้องเติบโตขึ้น เพนนีคือลูกรัก แต่ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องเติบโตขึ้นเช่นเดียวกัน ก็เลยตัดสินใจขายเพนนีทิ้ง มาได้ cover ตัวนี้ อ่า ไว้สำหรับ ขึ้น ramp เล่นทั่วไปขึ้น ramp ใช้เป็น truck ซี เอ็กซ์ ซึ่งมันจะแข็ง แข็งหน่อยเหมาะกับขึ้น ramp แล้วคือมัน ก่อนซื้อก่อนซื้อคือได้ลองขึ้น ramp ก่อน แล้วคือเป๊กเล่นแล้วขึ้น ramp ง่ายมาก ไม่ได้แบบ feel เหมือนเพนนีที่แบบลงลงลงเพนนีจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมที่เป๊กลอง แล้วก็มันถลายออกไปเลย แต่ตัวเนี้ยมันแข็ง truck มันแข็งหน่อย มาทรงตัว happy มากนี่คือการตัดสินใจซื้อที่ไวมากแบบ ของของเฌอเป๊กไง แต่ก็ไม่รู้นะว่าวันหนึ่งจะมี Surfskate ตัวที่สามจะขายตัวนี้แล้วก็กลายเป็นตัวที่สามอีกเปล่า อือฮึไป เดี๋ยวเราไปเล่น Surfskate กัน
เมื่อกี้หนูไม่บายพี่เป๊กในกล้องด้วย
I won't bite unless you like. If you smoke, I got the haze. And if you're hungry, girl, I got filet. Ooh, baby, don't
ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง แดดแรงมาก แต่ท้องฟ้าสวยมาก เป็นโอกาสดี
Rose petals in the bathtub, girl, it's jumping, it's bubbling. I ain't playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you're tryna lay in these arms, I'ma leave the door open.
แต่แดดตรงนู้นกำลังไล่มา เห็นแดดไหม ล่ำๆไหลๆตรงนี้ นี่ เดี๋ยวมันก็ไล่มา ตายแล้ว เห็นว่าว้ายังไว หนีก่อนจ้า หนีแดด เราต้องหนีแดด สู้ ไถกลับ แดด ไม่ทัน เราหรือจะมาหนีสู้ฟ้าสู้ฝน ดูดิท้องฟ้าอย่างสวยเลยอะไหนมาคอมเมนต์หน่อยสิ ช่วงนี้เล่น Surfskate กันที่ไหนช่วงโควิด ไป หมดเวลาแล้ว ต้องไถเข้าบ้าน ไป สุดยอด กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลบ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  อือหือ ดูสิ เหมือนแบบ แม่นาค พร้อมกับดงกล้วย จบไปพร้อมกับดงกล้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คืองงมากทางก็เลย ไถมาได้